มื่อนี้สิพ่อพี่พีพ่น้องมาหาเห็ดเพาะน,น่องพี่นอ้องน่องแปลกปีนี่น่องพี่น้องเห็ดเพาะเกิดอยู่น้ำหิมหอยเนาะตะพังหอยเออนี่ยเนี่น,นี่ดอกนึงนี่ยเนี่ยเนี่ยดอกแต่จุบุอยู่นี่โอ้โหนี่ก็ะมียน แตกสง่าอยู่พี่น้องออกยิ้หมหอยพี่น้องโอ้หลาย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 มาล้ำเก่าข้าเจ้าพี่น้องข้าเจ้าเก็บไปใหม่ใหม่มาล้ำเกา่ากันยังได้อยู่ยังมีอยู่โอ้ไป็นตาขอ,อนอดคักนะพี่น้องเนาะ เคลียหาก่อนเอามือเคลียพี่นนองโอ้นี่นี่นี่ก็แมนนี่ก็แมนเนี่ยล้ำขีเก้าก็ยังมีอยู่เซกใบตองจกใบตองไม่จะห้อยก็จะหาแตกบนถี่เท่านี้มาลำเก่า เห็นอีกแล้วเนี่ยมีกระแมน่นแมน่นโอ้ดินทมอยู่ตัวนี้พี่น้องหนำบริชเชอมันทมตัวนี้นี่แมน่นใส่โจกไปตองมันเกิดอยู่ในกลไผายทอ่อหิมหิมหอย นี่กรแมน,นอืมเทียก่อนนี่ก็เจ้าบุห็นเนาะดัวนี้ก็ได้อีหน้หงโอ้ยเป็นตัววันชอานเหี้ยพอเห้อบานเฮาปีนี้ไลนี่คู่บอน แถวนี้หอยหิมหองก็มีแถวไกลๆบ้านนี่ออกมาหน้ายังรอหงอยเห็นห็ดเพาะเก็บหักก่อนพี่น่อใส่กระจกกจกกระจกไม่ต้องกรุ้มแมนโอ้ยนี่ก็แมนนี่ก็แมน เอาเมื่อเคี่ยวโอ้ยอพี่น้องพี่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 ก็แม่นเด้อเนี่ยแต่บอลชนเลยนี่นี่เคียวออกไปแม่นเบิดแถวนี่ยอุดมสมบูรณ์ขากบานเฮาปีนี่บาได้กินนื้พอหลายปีเลยกินใส่กระโจกเนี่ยออกไงพอได้แกงตน้นเพลินอือ เอามือดอกเขียวเอบได้ถือเสียมอืมเขียวกระไดดูอุ้ยโบไดแข็งอยู่ดอกโมนอน้ำมาพี่น้องมานี่เอามือเคียวพี่น้องเอามือเคียวเอ้ยนี่ดอกหน่อยมันโบเอาเนาะดอกหน่อยมัน นี่ได้ไล่เติมเลยพี่น้องได้พวกแกงได้ได้ไหนพวกแกงเชนอใหม่ได้ได้ไหนเอ้ยโอ้ไปตอกฉอดบ้ารรณาอุดมสมบูรณ์ปีนี่นี่มันเกิดยุบบอลไฟใหม่แลเมื่อเคลียร์หากัน ยู่บอลไพ่ใหม่เลยเียฮากว่ะเจ้ามาหลอบนึ่งเลยเจ้าโบเห็นโอ้สม,มบูรขาดบานห้องออเคียอยู่บนเก่าเลย ช้ำนีน้องพี่น้องเนาะคือจีบระบาด่ยนี่ได้บอลเดียวเนยพี่น้องพอออมเนาะพาพี่พานอ้องมาหาเห็ดเอาคลิปนี้ก็สิฝากช้ำนีน้องพี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อ